สวัสดีครับ อัปเดตสถานการณ์นักเตะที่ติด Covid นะครับผมดังๆฮะล่าสุดเลยคือเฟลลานี่นะครับ ติดวันนี้ฮะยี่สิบสอง มีนา เดินทางจากเมืองเขาอยู่ในจีนตอนนี้อายุสามสิบสองปีครับผม ในไชนีสซุปเปอร์ลีกนะฮะ แล้วก็คนที่สองนะครับผม เปาโลมาดินี่ฮะ ติดพร้อมลูกชายเลย ตอนนี้ก็ติดในแบบพ่อลูกครับ ไม่รู้ใครพาใครติดก่อนนะครับผม มาดินี่และลูกชายนะติดทั้งคู่เลย ไปดีกว่า แล้วก็ที่สามดังฮะ เปาโลดิบาล่าครับติดเชื้อ Covid19 เดี๋ยว ตึงตึงปิดก่อนปิดก่อน โอเคฮะ เปาโลดิบาล่า แล้วก็แฟนสาวนักร้องโดนด้วยครับ อันนี้แฟนของดิบาล่านะครับ เปาโลดิบาล่าก็โดนด้วยฮะ เปาโลดิบาล่าได้ปิดช่วงแรกๆแต่ว่าอาการไม่ไม่แสดงอาการขึ้นมานะครับ ก็ในเป็นกลุ่มปลอดภัย แต่ก็ตอนนี้ก็กำลังเก็บตัวอยู่ครับ ร่างกายสมบูรณ์ดีครับ นักฟุตบอลครับผม แต่ก็อย่าเสี่ยงฮะ ฟิออเรนติน่าก็มีคูโตเน่แล้วก็เปเซล่านะครับ สองตัวฮะ แล้วก็ของดังๆของจีนก็เป็นอูเล่ยนะฮะล่าสุดเลยวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนา ตอนนี้อยู่ที่เอสปันยอนในลาลิกาสเปนนะครับผม แล้วก็ ระดับประธานสโมสรนะฮะก็คือประธานสโมสรเรอัลมาดริด ก็คือเอ่ออลอนโซซานนะฮะ เป็นประธานสโมสรเคยเซ็นอเมริกามาเมื่อก่อนก็ดังมากๆฮะ ดูรายชื่ออื่นนะอันนี้รายชื่อก่อนหน้านี้นะครับก็จะกลายดังๆนะฮะ อาร์เตต้านะฮะแล้วก็ โอดอยนี่ครับผม ก็อันนี้รายชื่ออัปเดตนะฮะอาร์เตต้านะฮะแล้วก็เชลซีก็เป็นโอดอยเอสปันยอนก็เป็นอูเล่ยฮะสิบมีหกคนนะที่ยังน่าสังเกตการอยู่ ฟิออเรนติน่าคูโตเน่เปเซล่าแล้วก็วิลาโฮวิดนะครับฮันโนเวอร์คือติโบติโบฮูเบอร์นะครับ ยูเว่สามคนนะดิบาล่ามาตุยดี้แล้วก็ลูกานี่ฮะของดังๆฮะตอนนี้ติด ติดเยอะจริงๆครับของยูเวนตุสตัวดักหนักทุกตัวฮะ โอลิเวกอสอะไรกันนะนอกนั้นก็ซามโมเรียก็เยอะครับ นี่ฮะอับดันไอโตนี่ลากุนารีมอร์เทนทอบี้ สรุปสถานการณ์ของวันนี้นะครับผมขอบคุณครับมาเลเซียก็มีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ